เคยไหมคะแถวเราไม่มีนะคะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ วัดเสือไปเนี่ยวัดไผ่เสือ วัดเสือชื่อวัด
ต้นไผ่
ฮะ
ต้นไผ่ใหญ่มากแล้วนะคะ ต้นไผ่ใหญ่มากเปรียบเทียบกับคนนะคะเนี่ยเท่าคนเลยลำหนึ่งอะ
ค่ะ ค่ะค่ะลำหนึ่งเกือบเกือบเลยครึ่งของคน
เนี่ย อยากให้เป็นนางแบบเลย
ค่ะก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะเกิดมาหกสิบกว่าปีแล้วเพิ่งเคยเห็นค่ะต้นไผ่
<laughs> เนาะต้นใหญ่มากเนาะ
ค่ะใหญ่ขนาดนี้
ลำใหญ่มากเปรียบเทียบกับคนนี่คนโตใหญ่กว่ามาดามอยู่ด้วยนี่
ค่ะกอดได้
เนี่ยดูสิคะเนี่ยต้นใหญ่มากค่ะที่นี่ที่เดียวเลยค่ะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะทุกคน
อืม อื
ก็เอามาฝากทุกคนนะคะว่ามันใหญ่มากเลย
ม โอ้โหสุดยอดสุดยอดดิ
นะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ
นอกคือแต่แม่เจ๊เขาจะบนนอกจังเลย
อืมหน่อใหญ่มาก
โอ้ตัวนี้นอกที่เอาได้เนาะ
หน่อหน่อมันก็สิใหญ่ขนาดเนาะ
โอ้เนี่ยแล้วมันมันก็ทำไมต้องมันต้องยาวตามตามกันนะนะ
ใช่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 
อู้มันไม่คดไม่เคี้ยวไม่เบี้ยวไม่งอเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แม่
ดูนะคะเปรียบเทียบนะคะนี่ตัวมาดามนะคะทุกคน
น
นี่นะคะใหญ่มากค่ะ
ตาม
แล้วก็สูงมากด้วย
เออ
สูงมากใหญ่มากนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้นี่มีตะปูตอกด้วย เนี่ย อันนึงก็เกือบเท่าตัวมาดามนะคะ สูงสุดเลยค่ะโอ้อลังการมากอุ้ยตายละ สูงอลังการมากเลยค่ะ Yes ใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้มันชอบหลุดเวลาเนี่ย ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อือหือที่สุดของที่สุดเลยค่ะต้นไผ่ต้นนี้นะคะ พี่น้องเคยเห็นไหมคะต้นนี้อย่างต้นไผ่อย่างน้อยใหญ่ขนาดเลยค่ะ เห็นไหมคะ อือหือ สวยอลังการค่ะทุกคน ใหญ่คักใหญ่แน่หลายพุ่นนะ เบิ่งความสูงด้วยค่ะ ฟังเสียงไผ่นะอืดอาดอืดอาดเลยค่ะ อันนี้เขาทำประโยชน์อย่างเนาะ แต่ต้นไม้สวยมากเลยนะคะ อลังการมากเลยนะคะทุกคน โอเคเอา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ว่าจะไม่ตัดต่อแล้วนะ ใหญ่หลาย ใหญ่ขนาดเลย ดูนะคะความสูง
สวัสดีครับคุณมาดามตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่วัดถ้ำสูงนะคะ
รู้จริงไหมครับ
สูงสุดฟ้าเลยค่ะ
ดีไหมครับ
ดีค่ะ
ประทับใจไหมครับ
โอ้ย พี่เคน เดี๋ยวไปตัดต่อแล้ว ใหญ่มากนะคะทุกคน อันนี้เลย มันต้นมันมันต้นไผ่ยังนี่ รู้ไหมว่ามันต้นอะไรยัง ไม่รู้ มีใครรู้มั่งเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะข้างในมัน โอ้ ข้างในมันคงจะเป็นโพรงอ่ะ ดูแล้วอ่ะ สูงหรือลง เนี่ย มันคงจะเป็นโพรงอ่ะ อากาศสักลำปะ ใหญ่มากบางเดียว ต้นไผ่ สวยงามอลังการที่สุดเลย ใส่กระใส่สูงๆพี่น้องเอ้ย ดูสวยค่ะวิวสวยมองไปตรงโน้นคือสุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างต่อนะคะทุกคน เพื่อที่ไปดูวิวข้างล่างนะคะ พอละขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่
เนี่ยเนี่ย คลิปนี้ก็ทำคลิปหนึ่งอะ เอาจับคนก็ได้ปะ มีทำท่าด้วย